บนฐานนะครับ มาฮอดมาถึงแล้ว
เอาดิ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาพอดมาถึงแล้วนะครับ ผมมา ผู้ใดก่อนนี่ซื้อหยังครับ
สทพรเทพทองบุญ
สทพรเทพทองอุ่นนะครับ ผมมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ ผมมา
เมื่อนี้วันอาทิตย์สีเขียว
วันอาทิตย์สีเขียว
วันอาทิตย์สีเขียว
<laughs> เจ้าคือใส่สีแดงมา
เดี๋ยวว่าแม่นเสือสปอนเซอร์
เสื้อสปอนเซอร์นะครับผมอันนี้มาฮอดมาถึงพอชูปอกๆแล้วนะครับ ผมฮอดฐานแล้วนะครับ
เชิญครับเชิญยินดีต้อนรับลูกศิษย์ครับ
ผม เชิญสละลานนะครับ ผม ขอที่เด็ดพร้อมนะครับ ผม พอชูให้เพิ่นดีกว่า
ว่า
ว่าที่เด็ดบังเดียว
ว่างไหนลำดับยังเอาเลยครับ
น่าบังใด
ว่างไหนขึ้นสูงลงสาไล่เลย
แก้วนะครับได้ยินทั่วกัน <laughs> บอกว่าน่าถามเลยบ่ถามดีกว่านะครับกันบอกสิบ่บอกดีกว่านะครับผม
ตำบลต้นไฟบังแรก
ครับผมมาขายก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ
สัญญาไม่ตัวนี้เป็นตัวในหรือตัวนอก
โอเคครับนะครับ <laughs> มื้อนี้ขอให้โชคให้มานะครับลุงหลอดกับ
ตอนนี้เขาอยู่ทางในเด้
บังไฟบ่ยั่งขึ้นนี่บ่กล้าเว้านะครับบังไฟขึ้นแล้วคุยคักนะครับ
อยู่นอกบ่
<laughs> รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับ ผมสำหรับลุงหลอดนะครับมื้อนี้บังเดียวแคนๆนะครับ ผม บังเดียวแคนๆบังใดก็คือ ตั้งใจมาแตาบานแล้วลืมซะงั้นนะครับผม
ระวังมันแข็งนะครับ
<laughs> ระวังมันแค้นนะ <laughs> รอลุ้นรอเชียร์ครับลุงหลอดลืมนะครับผมเดี๋ยวรอเชียร์เอาดีกว่านะครับผม
มันแข็งนะมันก็สองอย่างมันแข็ง
<laughs> ตอนนี้ก็มา ผู้ใดหิวข้าวก็มานะครับก๋วยเตี๋ยวปอกๆนะครับเส้นเหนียวนุ่มอร่อยถูกหลักอนามัยครับ
กินวันนี้จ่ายวันหน้าได้นะครับ
บื้อกินวันนี้จ่ายวันหน้านะครับ ผมสุดยอดนะครับผม <laughs> ใส่น้ำตาลหลายรับรองหวานเจี๊ยบนะครับผมอันนี้
ไม่เป็นไรครับ กินปีนี้จ่ายปีหน้าก็ได้ครับ
นี่นะครับผมรอลุ้นรอเชียร์ครับมื้อนี้เหลือแต่มานนะครับ ผมอาจจะเป็นจังไดนะครับ ผม สำหรับลุงหลอดคันว่าราคาต่ำน่าสิหำแหล่นะครับมื้อนี้นะครับ ผมผู้ใดมักกำหำกำนะครับ ผมหำบ่หำธรรมดาหำแหล่นะครับ ผม
แค่คิดก็ผิดแล้ว
<laughs> หน้ากำ <laughs> หน้ากำแต่ลุงหลอดไล่นะครับผม <laughs> ลุงหลอดเชียร์ทางสูงนะครับ ผม
ใจพ่อหมอ
บอก FC เพิ่นไปกำหำแหล่นะครับผู้ใดมากำหำนะครับ ผม
น้องมันไม่
ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ
หรือปลา
บางแรกบ่ยังคืนนะครับบางนี้
เอามากเลยใส่